การปั๊มพระนะครับเริ่มต้นนะครับตัดโกนครับขอตัวตัดโกนอันนึงครับ อ่าตัดโกนให้เป็นชิ้นที่ขนาดพอเหมาะกับงานนะครับ อ่า อ่าขอผมเดินหน่อยครับ ขอผมเดินหน่อยครับอ่าโอ้ย อ่ะได้ งานนะครับอันชิ้นขนาดเหมาะสมกับตัวปั๊มนะครับส่งให้ช่างตีนะครับ ช่างปั๊มปั๊ม ช่างปั๊มครับ ปั๊มออกมาอย่างนี้ ดูชัดๆแม่พิมพ์เงาแวบงานเงาแวบครับ งานจะร้อนนะครับ มันร้อนครับ ร้อนมากครับ เงาแวบเลยครับงานยังมีปีกอยู่เดี๋ยวเอาไปตัดปีกครับเอาไปตัดปีก เอาไปตัดปีก เนี่ยครับงานปุ๊บเอาไปวางตัดปีกครับช่างชิดตัดปีกให้ดูครับ ปั๊บ ขอหยิบให้หน่อยครับ ตัดออกมาแล้วปีกหายไปครับ เหลือแต่ตัวงาน ที่ตัวงานเจาะหูใส่ห่วง อ้าวพี่เจนนี่ลุยเจาะ ปึ๊บเรียบร้อยพระมีหัวแล้วครับ เอาไปใส่ห่วงต่อนะครับจบกระบวนการการทำพระ ถ้าอยากจะไปชุบ อยากจะไปจ่าหรือจะไปลมดำก็จัดการนำไป ทำสีต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ